สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรามีนัดกันทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 5 โมงครึ่งนะคะ ที่เอิร์กจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคนบันเทิง ให้คุณผู้ชมได้รู้มากกว่าที่คุณรู้ในเมืองมายารีพอร์ตค่ะ ก็แหมทิ้งเป็นปริศนากันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับหนูน้อยตาโตหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มในมิวสิกวิดีโอเพลงอย่าผิดนัดของคู่หูเพื่อนซี้บี้และอาเดอะสตาร์ค่ะ หลายคนก็สงสัยเหลือเกินว่าหนูน้อยคนนี้เป็นใคร วันนี้มีคำตอบมาเฉลยแน่ๆแล้วค่ะ
นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm วันนัดกันอย่างมั่นคง
จากที่ทิ้งเป็นปริศนาให้หลาย ๆ คนงงงวยกันเล่นว่าหนูน้อยตาโตหน้าจิ้มลิ้มที่สองหนุ่มบี้และอาเขาเป็นปลื้มทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงอย่าผิดนัด ว่าหนูน้อยหน้าตาบ้องแบ๊วคนนี้เป็นใคร ซึ่งก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนนะคะ เธอก็คือน้องปรางทายาทสุด love ของบิ๊กบอสบอยถกลเกียรติที่ไฟเขียวให้มาชิมลางงานแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
เจอไม่เจอ มาไม่มารู้ไหมว่าใจ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มี plan เลยว่าจะเอาลูกตัวเองมาเล่น <laughs> แต่ว่าพูดตรงๆว่าหาเด็กไม่ทันนะครับ คืออย่างนี้ ผมไม่ได้กะจะไปที่กองถ่าย วันนั้นก็รู้ว่าเขาจะถ่ายมิวสิกวิดีโอกัน พอ 11 โมงเช้าก็มีโทรศัพท์มาจาก พี่จอยที่เป็นผู้ควบคุมดูแลมิวสิกวิดีโอตัวนี้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ชอบตอนจบแบบนี้เขาว่ามันไม่หัก มันไม่เก๋ มันไม่เท่ มันไม่อะไรยังไง เขาอยากจะเปลี่ยนเขามีไอเดียที่จะเปลี่ยน
Director เขามาขายสคริปต์เนี่ยพี่ก็รู้สึกว่า ยังอยากให้ภาพพจน์ของบี้กับอาเนี่ย ยังไม่ใช่แบบแย่งกันเป็นเพื่อนกันแต่แย่งกันจีบผู้หญิงพี่ก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นเด็กพี่ไปที่กองแล้วเปลี่ยนกระทันหัน พี่ก็เลยแบบใครดีล่ะเด็กผู้หญิงพี่ก็เลยโทรหาคุณบอยบอกคุณบอยคะขอน้องปรางได้ไหม บอยก็ตกใจเขาบอกจะดีเหรอพี่จะเล่นได้เหรออะไรเงี้ย
น้องปรางได้ไหมคะ ฮะ ฮะ <laughs> ทำไมเหรอ หาเด็กไม่ทันแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือ 11 โมงเช้า แล้วบี้เนี่ยอยู่ที่กองถ่ายได้ถึงบ่าย 2เท่านั้น เพราะว่าวันนั้นต้องขึ้นเครื่องไป เล่นคอนเสิร์ตที่ต่างจังหวัด ก็เลยโทรไปหาภรรยาแล้วก็บอกเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่มีเด็ก เอาไปเข้าฉากไหม ไปก็ได้ ก็เลยแบบพุ่งจากออฟฟิศไปที่บ้าน กลับมาที่บ้านแล้วก็รับปรางไปเข้าไปที่กองถ่าย ก็แบบมีอยู่2ช็อตอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่านะฮะวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ส่งลูกตัวเอง <laughs> ลงมาในจอทีวีครับ
นัดอย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด นัดใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง
ตอนแรกไม่รู้ฮะว่าจะจบยังไง MV นี้เขาเล่าคร่าวๆว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ไม่รู้ว่า MV จะจบยังไงเสร็จปุ๊บก็โอ้โห มีน้องปางมาเล่นด้วยเป็นตอนจบว่าเรามาหาผู้หญิงคนนี้อะไรเงี้ย เซอร์ไพรส์ดีนะก็แปลกดีเหมือนกันนะผมว่ามันก็ ไม่ได้
เป็น MV ที่น่ารักน่ารักด้วย
เป็นวิธีที่น่ารักอีกแบบหนึ่ง
อือฮึใช่ใช่มาเพิ่มสีสันให้ MV เราก็ว่าได้เลยน้องปางใช่
ครับ
ก็เรียกว่านานๆทีคุณพ่อคนเก่งคนนี้จะยอมปล่อยคิวลูกสาวสุด love มาโลดแล่นในจอให้ได้เห็นกัน ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ทั้งคุณพ่อบอยและคุณแม่ปริม ก็เลยต้องมาดูแลความเรียบร้อย แถมติวเข้มให้สมกับเป็นทายาทผู้กำกับมือทองทีเดียวค่ะ
เอาเปล่าเลยเอาเลย เอาอีกที Happy birthday
ไม่ว่าใจฉันหวั่น
เปล่าเลย
เธอคงมีคนมากมายอยาก
เปล่าเลย
กัน ฉันกลัวเธอ
แล้วก็ทำตาปิ๊งปิ๊งใส่พี่บี้เลย นะ ก็ดูตัวเองแล้วเขาก็ยิ้มฮะก็ยิ้มก็เขินไปเขินมาคือปรางเขาจะปลื้มพี่บี้มากอยู่แล้วนะฮะ บางทีอยู่ที่บ้านก็เรียกตัวเองว่าเป็นพี่บี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบว่า บางทีตอนตั้งแต่รอยดีดแห่งรักแล้วก็จะเห็นช็อตที่บี้กับมิวแบบกลิ้งบนทรายเขาก็จะเหมือนกับว่าพรมในห้องรับแขกบางทีก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นทรายแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะครับส่วนถ้าโตขึ้นต่อไปก็อันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าความชอบเขาเป็นยังไงอาจจะอายกล้องไปเลยก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
ถึงอายุจะยังน้อยแต่ก็ฉายแววโกยคะแนนจากใครต่อใครหลายคน กับตากลมๆแบ๊วๆของเธอคนนี้ไปแล้ว ซึ่งก็คงต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าหนูน้อยตาโตคนนี้จะได้เป็นนักแสดงในสังกัดของคุณพ่อบอยถกลเกียรติหรือเปล่าค่ะ
นัดอย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด และใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง นัดอย่าผิดนัด ตา confirm วันนัด